น้องแสดงออกได้ดีมีหลาย ๆ ช่วงที่ตัวละครตัวเนี้ยจะต้อง switch ไปมาแบบ split เจแมคคาวอยแบบจึ๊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 บสวิตชอะไรเงี้ยมันไม่มีอย่างนั้น แต่ตัวละครพนอมันจะมีสภาวะเหมือนช่วงแรก ๆ มันจะดูเหมือนเป็นงอๆเพื่อนไม่คบแบบอ่อนๆอ่อนแออ่อนแออะไรเงี้ยช่วงแรกๆใช่ปะแล้วช่วงที่เหมือนแบบเมนมาแล้ว แล้วเริ่มโตเป็นสาวอ่ะมันก็จะเหมือนอีกร่างหนึ่ง เหมือนคล้ายๆเป็น monster ที่แบบลอกคราบแล้วเป็นอีกร่างหนึ่งสวยขึ้นมาเริ่มมั่นใจ น้องพยายามสื่อสารทางกายภาพอยู่แบบช่วงแรก ๆ ก็เล่นแบบห่อเหมือนห่อไหล่ทำให้แบบดูลดขนาดตัวเองลง ไม่ว่าจะด้วยวิธีการห่อไหล่หรือก้มหน้าหรือการหดคออะไรอย่างเงี้ยเหมือนดูไม่มั่นใจ เหมือนดูเป็นคนที่อ่อนแอลงอีก แต่มันก็จะอยู่ในระดับที่น้องนำเสนอให้ดูแบบไม่ล้นไม่เวอร์เหมือนเป็นละครเกินไป ถ้ามันเล่นใหญ่เกินไปมันก็จะแบบมันก็จะดูเป็นตลกถูกไหมแต่ว่าน้องก็พยายาม weight น้ำหนักและแสดงออกมาได้ดี